จูบขาของคุณ จับมือของคุณ มองหน้าของคุณ เหยียบหลังของคุณ ย่ำไหล่ของคุณ เลิกราจากกัน บทที่ 3 เด็กหน้าใหม่กับซุปเปอร์สตาร์ ท่านประธานหลี่ เสี่ยวซิน เด็กใหม่ที่คุณนัดพบ เวลาห่างกันกับที่คุณนัดซุปเปอร์สตาร์แค่ 5 นาทีเท่านั้น เลขาจางจ้องตารางนัดหมายตาไม่กระพริบ ถามอย่างร้อนใจ คุณจะปรับเวลานัดเด็กใหม่ของคุณให้เร็วขึ้นหน่อยไหม เกรงว่า 5 นาทีพวกคุณจะคุยกันไม่จบนะ ไม่ต้อง ประธานหลี่ยิ้มยิ้ม ผมกำลังจะกำชับคุณพอดีว่าซุปเปอร์สตาร์มาถึงเมื่อไหร่ ถ้าหากพวกเรายังคุยกันไม่จบ คุณช่วยไปกล่าวขอโทษเธอให้หน่อย บอกไปว่าบังเอิญมีนักร้องเด็กๆคนหนึ่งเกิดปัญหาที่บ้านมาขอความช่วยเหลือจากผม ขอให้ซุปเปอร์สตาร์คอยสักครู่ แล้วก็เอาตุ๊กตากระเบื้องเคลือบตัวที่ผมเอากลับมาจากญี่ปุ่นตัวนั้นไปให้เธอ บอกว่าผมซื้อมาให้เธอโดยเฉพาะ นั่นคุณซื้อมาให้ลูกสาวไม่ใช่หรือ ทำไงได้ล่ะ ต้องขอให้ซุปเปอร์สตาร์คอยนี่นา ก็แล้วทำไมคุณไม่ ประธานหลี่โบกมือทีหนึ่งพูดว่า เอาเถอะน่า ผมมีเหตุผลของผม เมื่อเห็นเลขาจางเดินไปถึงหน้าประตู เขาก็ส่งเสียงเรียกอีกครั้ง ซุปเปอร์สตาร์มาถึงเมื่อไหร่ ต้องเข้ามาบอกผมสักคำทันทีนะ เสี่ยวซินมาแล้ว เด็กสาวที่เพิ่งกำลังจะเข้าวงการ ให้ความรู้สึกที่ใสซื่อบริสุทธิ์ ประธานหลี่พบเธอจากคอนเสิร์ตโรงเรียนเมื่อไม่นานนี้เอง เขาเห็นปุ๊บก็สะดุดตาทันที เธอต้องดังแน่ๆ ประธานหลี่บอกกับเสี่ยวซินอย่างจริงจัง แต่ต้องให้บริษัทของเราเป็นคนปั้น พวกเราจะทุ่มเงินก้อนโตเพื่อเธอ ขณะกำลังคุยกันอยู่นั่นเอง เลขาจางก็เคาะประตูเข้ามารายงานอย่างเคร่งเครียดว่า ซุปเปอร์สตาร์มาแล้วนะ อะไรนะ ซุปเปอร์สตาร์มาแล้วหรือคะ เสี่ยวซินรีบลุกขึ้นยืน งั้นหนูไปก่อนดีกว่า ไม่เป็นไร ประธานหลี่กดไหล่เธอให้นั่งลงตามเดิม เงยหน้าขึ้นบอกกับเลขาจางว่า บอกให้คอยไปก่อน ซุปเปอร์สตาร์คอย ให้ซุปเปอร์สตาร์คอยอย่างนั้นหรือ เสี่ยวซินเบิกตาโพลง ไม่ค่อยดีมั้งคะ คุณจะให้ซุปเปอร์สตาร์คอยอยู่ข้างนอก เพราะเด็กใหม่อย่างฉันอย่างนั้นหรือคะ ไม่เป็นไร บริษัทของเราไม่มีคำว่าใครใหญ่กว่าใคร อยากให้ปลุกปั้นก็อย่ามาวางก้าอวดเบ่ง เธอคอยจนชินแล้ว เขาพูดอย่างยิ้มแย้มว่า นั่งก่อนนั่งก่อน คุยเรื่องของเราต่อ ถ้าเธอยินดีให้พวกเราปั้น ยอมรับการฝึกจากพวกเรา ก็อย่าเพิ่งสนใจเรื่องรายได้ ต้องยอมให้ฉันทุ่มเงินกับการประชาสัมพันธ์ไปก่อน ว่ายังไง ว่าแล้วก็หยิบสัญญาฉบับหนึ่งออกมา เธอเอากลับไปลองอ่านดู ไม่ต้องฝืนใจ ถ้าคิดว่าพอใจ ก็เซ็นแล้วเอากลับมาให้ฉัน เซ็นสัญญากันเร็วขนาดนี้เลยหรือคะ เสี่ยวซินรับสัญญามาถือไว้ ปากอ้าตาค้าง ไม่ต้องรีบร้อนหรอก เธอเอากลับไปศึกษาดูก่อน ถามคุณพ่อคุณแม่ดูด้วย ว่าแล้วก็ลุกขึ้นตบหลังเสี่ยวซินเบาๆ พลางเปิดประตูออก โอ้ เสี่ยวซินร้องลั่น ซุปเปอร์สตาร์ คุณคือซุปเปอร์สตาร์ คุณเป็นขวัญใจที่หนูยกย่องที่สุด จะกรุณาเซ็นชื่อให้หนู ยังพูดไม่จบ ก็ถูกเลขาจางขวางเอาไว้ วันหลังวันหลัง ว่าแล้วก็เอาตัวเสี่ยวซินออกไป ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเห็นประธานหลี่ทำท่าเหมือนสุนัขส่ายหาง ก้มเอวแล้วส่งยิ้มเดินหรี่เข้ามารับแทบไม่ทัน คุณนี่ใหญ่น่าดูเลยนะ ซุปเปอร์สตาร์หน้าบึ้ง ฉันคอยคุณ10 นาทีแล้วรู้ไหม นี่ถ้าไม่เห็นแก่ตุ๊กตา ตัวนี้เข้าท่า ฉันกลับไปนานแล้ว โถโถโถ ขอโทษจริงๆ ให้กราบก็ได้ เอ้า พอใจหรือยัง เลขาจางไม่ได้บอกคุณหรอกหรือ เฮ้อ เด็กๆน่ะ เกิดเรื่องที่บ้าน มาขอความช่วยเหลือ ไม่ช่วยไม่ได้จริงๆ ประธานหลี่เปิดประตูค้างไว้อย่างนอบน้อมเชื้อเชิญซุปเปอร์สตาร์เข้าไปข้างใน ถอนหายใจเฮือกหนึ่งแล้วพูดต่อไปว่า ผมอะนะจุดอ่อนอย่างเดียวก็คือใจอ่อนเกินไป ประธานหลี่คนนี้นี่ใจแคบเกินไปหน่อยไหม พ่อของเสี่ยวซินถือสัญญาเอาไว้แล้วส่ายหน้า เทียบกับอีกสองเจ้าโน้น ที่นี่ให้น้อยไปไหม มิหนำซ้ำ เซ็นสัญญาตั้ง7 ปีแน่ แต่เขาเก่งจริงๆนะพ่อ เสี่ยวซินเบิกตาโพลง ซุปเปอร์สตาร์คนนั้นก็อยู่ใต้สังกัดเขา ลูกรู้หรือว่าเขาจ่ายให้ซุปเปอร์สตาร์ยังไง แม่ของเสี่ยวซินก็พูดขึ้นบ้าง แม่ว่าเขาน่ะเห็นลูกยังเด็กรังแกได้ เซ็นสัญญากับเจ้าเมื่อวานดีกว่าไหมลูก เสี่ยวซินไม่ตอบ ก้มหน้าคิดครู่ใหญ่แล้วจู่ๆก็เงยหน้าขึ้นพูดว่า หนูว่าจะเซ็นสัญญากับประธานหลี่ หนูว่าเขาทำงานเก่ง ไม่เกรงกลัวใคร อีกอย่างเขาให้ความสำคัญกับหนูมาก เขาให้ความสำคัญกับลูก พ่อของเสี่ยวซินถาม เพิ่งจะเจอกันครั้งเดียว ลูกรู้ได้ยังไง หนูรู้สิคะพ่อ พ่อรู้ไหมตอนที่เขาคุยกับหนู ใครรออยู่ข้างนอก ใคร ซุปเปอร์สตาร์ เสี่ยวซินร้องลั่น ตอนที่หนูออกมา หนูเห็นกับตา ลองคิดดู คนอย่างประธานหลี่นัดคนเอาไว้แต่ให้คนคอย นี่เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งในสังคมอยู่แล้ว เรื่องนี้เหมือนกับการที่คุณโทรศัพท์หาใคร ต่อให้เขากำลังว่างจะนั่งไขว่ห้างอ่านหนังสือพิมพ์ หรือนั่งเหม่อลอยอยู่เฉยๆก็ตาม เขาก็ไม่รับสายในทันที เขาต้องการให้คุณรอ จนกระทั่งโทรศัพท์ดัง3ครั้ง4ครั้งแล้ว ค่อยรับขึ้นด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ เพราะอะไร เพราะต้องการบอกคุณว่าเขากำลังยุ่ง ต่อให้คุณเป็นเจ้านาย นอกจากคุณจะนัดหมายกับใครเอาไว้ล่วงหน้า รู้ว่าคุณเป็นคนโทรมา หรือว่าเลขาของเขารับสายก่อน บอกกับเขาว่าคุณโทรมา มิเช่นนั้น เขาจะให้คุณคอย ทำให้คุณรู้สึกว่าเขากำลังยุ่ง ไม่ได้กำลังนั่งกินลมเสียข้าวสุก รับช้าๆ พูดเร็วๆ ถ้าหากคุณเป็นลูกน้องหรือคนนอก ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เขารับโทรศัพท์ช้า นอกจากจะสามารถแสร้งทำเป็นว่า ทำไมแกถึงโทรมาตอนที่ฉันกำลังยุ่ง แล้วพูดจาเกทับคุณเล็กน้อย เมื่อคุณพูดว่า คุณกำลังยุ่งอยู่หรือเปล่า ถ้ากำลังยุ่งอยู่ อีกสักครู่ ผมค่อยโทรมาใหม่ ถ้าหากเขาพูดว่าไม่เป็นไรหรอก คุยมาเถอะ ฉันจะวางงานลง ฟังธุระของคุณก่อน นั่นหมายความว่าคุณเป็นหนี้น้ำใจของเขาหนึ่งยกใหญ่ ในทางกลับกัน หากคุณเพิ่งจะต่อสาย ยังไม่ทันจะเรียกเลข เขาก็รับสายแล้ว เกรงว่าคุณคงเอ่ยปากถามว่า คุณกำลังคอยโทรศัพท์ของใครอยู่หรือเปล่า คุณกำลังคอยโทรศัพท์ของฉันอยู่หรือเปล่า คุณกำลังคอยโทรศัพท์ของแฟนอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะถามแบบไหน จะคิดอย่างไร ต่างก็ทำให้เขาแต้มตกลงไปทั้งนั้น แล้วมีหรือเขาจะไม่ปล่อยให้คุณคอย สมมุติว่า เปลี่ยนเป็นคุณ มีหรือคุณจะไม่ปล่อยให้เขาคอย ฉันกำลังยุ่ง โปรดรอสักครู่ เอาล่ะ เรากลับมาที่เรื่องการรอนัดหมาย เหตุผลก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากคุณมาถึงปุ๊บ เขาก็เชิญคุณเข้าไปทันที นั่นย่อมหมายความว่า ประการแรก ก่อนหน้านี้เขาไม่มีแขก ไม่ได้ยุ่งอยู่ ประการที่สอง เขารีบร้อนอยากพบคุณ หรือมิเช่นนั้น เพราะว่าคุณเป็นเจ้านาย เป็นบุคคลที่เขายำเกรง ต่อให้เขามีธุระใหญ่โตแค่ไหนก็ต้องวางลงก่อน กำลังคุยอยู่กับใคร ก็ต้องเชิญพวกเขากลับไปก่อน เพื่อออกมาพบคุณเร็วๆ นั่นจะทำให้คุณรู้สึกเป็นต่อขึ้นมาทันทีใช่ไหม สมมุติว่าคุณเป็นเขาเมื่อไม่ต้องการให้อีกฝ่ายมีความคิดเช่นนั้น คุณก็ต้องปล่อยให้แขกคอยอยู่ด้านนอก แม้สักครู่หนึ่งก็ยังดี เหมือนกับทฤษฎีปล่อยให้โทรศัพท์ดังสัก 2-3 ทีแล้วค่อยรับนั่นเอง พบกันครั้งแรก แม้แต่การนัดพบของหญิงสาวยังรู้จักหลักการให้ผู้ชายคอย สมมุติว่าพวกคุณเป็นเพื่อนทางอินเทอร์เน็ต นัดพบครั้งแรก ตกลงกันว่าคนหนึ่งถือนิตยสาร อีกคนหนึ่งถือกระเป๋าหนังสือ นัดเจอกันที่สถานที่แห่งหนึ่ง คุณจะถือกระเป๋าหนังสือยืนคอยอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เช้าตรู่เลยไหม พระเจ้าช่วย นั่นหมายความว่าคุณปล่อยให้เขาแอบมองคุณเลยเชียวละ เผลอๆเขายังพาเพื่อนฝูงอีกก๊กใหญ่มาวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาของคุณอย่างสนุกปากอีกด้วย หรือถ้าแย่กว่านั้น เขาเห็นว่าหน้าตาของคุณไม่ผ่าน หมุนตัวเดินจากไปเลย นับจากนี้แม้แต่ในอินเทอร์เน็ตก็อย่าหวังจะได้เจอกันอีก เพราะฉะนั้นขอถามว่ามีผู้หญิงสักกี่คนจะไม่รู้ว่าต้องมาสายสักหน่อย สายสักหน่อยปล่อยให้เขายืนอยู่ตรงนั้น ชะเง้อมองหาร้อนใจดั่งไฟสุม และแล้วคุณก็ปรากฏตัวออกมาจากเงามืด ทำให้เขาโล่งใจ มีสุขเหนือสิ่งอื่นใด นั่นหมายความว่าคุณชิงได้เปรียบตั้งแต่เริ่มต้นมิใช่หรือ ขอให้คุณถอดจนโล่งโจ้งแล้วก็คอย คอยเป็นวิชาการที่ยิ่งใหญ่แขนงหนึ่ง ในประเทศอเมริกา หมอต้องการให้คนไข้คอย แต่ก็อยากให้คนไข้รู้สึกว่าตนเพิ่งคอยได้ไม่นาน พวกเขาก็จะใช้วิธีการหนึ่งดังนี้ ออกแบบห้องตรวจโรคหลายๆห้อง เริ่มแรกให้คุณนั่งคอยที่หน้าประตู10 นาที แล้วก็ให้พยาบาลพาคุณเข้าไปในห้องตรวจโรคอีก10 นาที จากนั้นพยาบาลคนเดิมก็เอาเสื้อคลุมเข้ามาให้ สั่งให้คุณเปลี่ยนชุดคอย คุณหมอกำลังมา แล้วก็ผ่านไปอีก10 นาที ถึงแม้ทั้งหมดนี้ผ่านไปแล้ว30 นาที แต่คุณกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้นานขนาดนั้น เจ้าใหญ่นายโตในแวดวงการเมืองและธุรกิจก็เช่นเดียวกัน พวกเขามักจะมีห้องเตรียมรับแขก2 ห้อง โดยให้คุณคอยอยู่ที่ห้องหนึ่งก่อน คุณไม่มีทางรู้เลยว่าที่แท้ข้างๆยังมีอีกห้องหนึ่ง มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนั่งคอยอยู่ก่อนแล้ว ส่วนตัวเขากำลังคุยธุระอยู่กับคนอีกกลุ่มหนึ่ง ขณะนี้เอง หากเขาขอให้คุณคอย ซ้ำยังพาแขกกลุ่มแรกออกมาส่งโดยผ่านห้องของคุณ หรือแม้กระทั่งแนะนำให้พวกคุณรู้จักกัน คุณก็ควรจะคิด ดูให้ดีแล้วว่า ถ้าหากคุณเป็นผู้น้อย เขาส่งผู้ใหญ่ออกมา นั่นคือเขากำลังอวดกับคุณว่า ฉันคบหา กับเบื้องสูงของคุณ ถ้าหากคุณเป็นซุปเปอร์สตาร์ ส่วนเขาพาเสี่ยวซินออกมาส่ง นั่นหมายถึงเขากำลังกระทำ อย่างในเหตุการณ์ข้างต้น เขากำลังหลอกใช้คุณเพื่อยกระดับมูลค่าของตนเอง ห้องหนึ่งห้องมีสี่ประตู เนื่องจากเกรงว่าผู้คนจะคิดไปเอง บุคคลในแวดวงการเมือง ห้องทำงานของพวกเขามักจะมีสี่ประตู ประตูที่หนึ่งเป็นประตูห้องน้ำ อีกสองประตูเป็นประตูห้องรับแขก เหลืออีกประตูหนึ่งเชื่อมกับระเบียงทาง เดินด้านนอกโดยตรง ประตูบานนั้นเป็นประตูที่เขาใช้หลบแขกหรือนักข่าว เอาไว้ใช้ทั้งหลบหนีและส่งแขก เพื่อให้คนที่คอยอยู่ในห้องรับแขกไม่รู้ว่าคน ที่เขาพบก่อนหน้านี้คือใคร และเพื่อให้ทุกคน ไม่ต้องระแวงว่าเขาปล่อยให้ตนคอยด้วยเจตนาใด เข้าใจในจุดนี้แล้วคุณก็ต้องรู้ว่าสำหรับคนที่เจนโลกต่อให้คุณไม่ได้ตั้งใจ แต่เพียงแค่ปล่อยให้เขาคอย3 นาที เขาก็อาจจะระแวงได้แล้ว ในทางกลับกันถ้าหากคุณคือคนสำคัญ มีค่าแก่การหลอกใช้ คุณก็ต้องระวังตัวเอาไว้ตลอดเวลา ว่าคนที่คุณขอให้คอยอยู่ข้างนอกนั้นกำลังเล่นกลอะไรอยู่หรือเปล่า เปิดอกคุย ปัญหาคือ คนเราคบหากัน เหตุใดต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมใส่กันตลอดเวลา แม้ว่าผมกำลังชี้ชัดเล่ห์เหลี่ยมเหล่านี้ให้คุณเห็น เพื่อคุณจะไม่ถูกหลอกใช้ แต่สิ่งที่หวังจริงๆ คือการสร้างสังคมที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกัน ดังนั้นผมขอเสนอว่า หากคุณเป็นประธานหลี่ ไม่มีเจตนาจะหลอกใช้ซุปเปอร์สตาร์ คุณก็ควร ออกไปกล่าวขอโทษซุปเปอร์สตาร์ด้วยตนเอง ขอให้เธอคอยสักครู่ โดยคุณควรเปิดประตูเอาไว้เพื่อให้แขกที่อยู่ข้างในเห็นการแสดงออกของคุณด้วย การกระทำเช่นนี้ นอกจากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้ว ยังทำให้ผู้คนไม่ต้องคิดมากอีกด้วย หรือไม่อย่างนั้นคุณก็ควรสร้างประตู ข้างดังที่กล่าวไว้ข้างต้น เชื่อมกับระเบียงด้านนอกโดยตรง เพื่อเสี่ยวซินจะได้ไม่ต้องเจอกับซูเปอร์สตาร์ หลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่ไม่จำเป็น หรือจะเป็นวิธีการพื้นฐานที่สุด นั่นคือคุณควรตรงต่อเวลาตกลงกันว่ากี่โมงก็คือกี่โมง นอกจากเป็นการแสดงออกถึงความสามารถในการควบคุมเวลาของคุณเองแล้ว ยังแสดงถึงมารยาทการให้เกียรติผู้อื่นที่พึงมี ลองคิดดูว่านัดหมายกันบ่าย 3 โมงตรง พอบ่าย 3 โมงตรงเป๊ะ นาฬิกาของเล่นหน้าห้างสรรพสินค้ากำลังเคาะบอกเวลาอยู่ เพื่อนทางอินเทอร์เน็ตสองคน คนหนึ่งถือนิตยสาร คนหนึ่งถือกระเป๋าหนังสือ เดินเคียงกันไปใต้นาฬิกา ช่างเป็นการเริ่มต้นที่ดีขนาดไหน ยินดีด้วยพ่อคนดัง เอาล่ะ ตอนนี้ขอให้เรากลับไปที่บทสรุปของเมื่อตอนที่แล้วดูหน่อย คุณอาจถูกเหยียบหัวไปแล้ว แต่คุณไม่รู้สึกเลย หรือว่าไม่จริง ซุปเปอร์สตาร์ถูกประธานหลี่เหยียบหัว เพื่อแสดงว่าซุปเปอร์สตาร์ฉันก็ไม่แคร์ ฉันใหญ่ที่สุด เสี่ยวซินถึงกับเห็นแล้วอึ้ง นับถือประธานหลี่ ยินยอมเซ็นสัญญา วัตถุประสงค์ของประธานหลี่ก็บรรลุ ปัญหาคือซุปเปอร์สตาร์รู้ตัวหรือเปล่า เธอย่อมไม่รู้หรอก ในหลายๆสถานการณ์ที่คนถูกเหยียบนั้นไม่รู้สึกใดๆทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ในประเทศอเมริกา ขอแค่คุณมีผลงาน ยังไม่นับเป็นผลสำเร็จนิดหน่อยอยู่ๆก็อาจได้รับจดหมายจากกองบรรณาธิการหนังสือ บันทึกบุคคลสำคัญของโลก ในจดหมาย ก่อนอื่นก็แนะนำตนเองว่าในอดีตเคยจัดพิมพ์หนังสือบันทึกบุคคลสำคัญไปแล้วเท่าไหร่ รายชื่อบุคคลสำคัญที่อ้างอิง เห็นแล้วคุณต้องตกใจ มีทั้งเรเกนบรูค เติ้งเสี่ยวผิง เจียงไคเชก ยังมีปิกัสโซ จางต้าเซียน ต่อจากนั้นก็จะบอกว่าเขาได้ทำการสำรวจแล้ว พบว่าคุณมีคุณสมบัติได้รับเลือก ขอแสดงความยินดีกับคุณก่อน แล้วก็กล่าวคำชมเชยยกย่องอีกยกใหญ่ แล้วพูดต่อไปว่า หากคุณยินดี กรุณาส่งรูปถ่าย ประวัติย่อ และจ่ายเช็คเพื่อขอซื้อหนังสือบันทึกบุคคลสำคัญเป็นจำนวนกี่เล่ม ตัวเลขก้อนนั้นได้ยินเป็นต้องตกใจ ก็แค่หนังสือปกแข็งที่เคลือบทองไม่กี่หน้า ต้องใช้เงินเยอะถึงขนาดนี้เชียว นอกจากนี้ยังจะถามคุณว่าต้องการใบประกาศนียบัตรผู้ได้รับเลือกไหม ใบประกาศก็เคลือบทองเช่นกัน ใส่ไว้ในกรอบลายดอกไม้ที่ปิดทองสวยหรู มูลค่าอีกหลายร้อยดอลลาร์ แต่ว่าคุณคิดไปคิดมา พระเจ้าช่วย สามารถเบียดเข้าไปอยู่ในแถวของบันทึกบุคคลสำคัญของโลก ยืนอยู่ในแถวเดียวกับบุคคลชั้นยอดเหล่านั้น ช่างเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลขนาดไหน มีปัญญาจ่ายก็คือปรมาจารย์ กระแสบันทึกคนดังดังกล่าวก็พัดเข้าประเทศจีนเช่นกัน ถ้าหากคุณเป็นศิลปินเอก ซ้ำยังถือตัว ก็อาจจะมีคนมาขอพบแจ้งว่าจะจัดพิมพ์หนังสือรวมภาพวาดศิลปินชื่อดังร่วมสมัย อยากให้คุณกรุณาเอื้อเฟื้อภาพสไลด์ของผลงาน ภาพวาด ส่วนชีวประวัตินั้นไม่ต้อง เพราะคนดังอย่างคุณพวกเขามีข้อมูลครบอยู่แล้ว ต้องเสียเงินไหม คุณถาม ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียอยู่แล้ว คุณกรุณาตอบรับคำเชิญก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งของพวกเราแล้ว เขาพูด คุณคิดในใจ หนังสือรวมภาพวาดศิลปินชื่อดังร่วมสมัย ย่อมสมควรมีผลงานของคุณรวมเอาไว้อยู่ด้วยแล้ว ในเมื่อไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องออกแรง ถึงขนาดว่าหากคุณไม่มีภาพถ่ายสไลด์ พวกเขาก็ยังยินดีถ่ายให้โดยไม่คิดค่าบริการ แล้วจะปฏิเสธไปทำไม มีเหตุผลใดจะไม่เข้าร่วม และแล้ว 2 เดือนต่อมา บรรดาศิลปินน้อยใหญ่ทั่วประเทศ ขอให้พอขานชื่อออกมาได้ ต่างก็ได้รับจดหมายชวนและแผ่นพับตัวอย่างหนังสือกันครบครัน กางแผ่นพับออก ข้างในเป็นภาพถ่ายสี่สีผลงานภาพวาดของบรรดาปรมาจารย์และชีวประวัติโดยย่อ ในนั้นอาจมีคุณอยู่ด้วย มิหนำซ้ำชื่อของคุณอาจอยู่ในคณะที่ปรึกษาด้วยซ้ำ จากนั้นทุกอย่างก็เหมือนกับหนังสือบันทึกบุคคลสำคัญของโลก ขอแสดงความยินดีที่ผู้ที่ได้รับจดหมายได้รับเลือกเชื้อเชิญให้เข้าร่วม ขอแค่เขาส่งภาพสไลด์ ประวัติย่อ และต้นทุนการผลิต พร้อมทั้งสั่งจองเพื่อเป็นที่ระลึกจำนวนหนึ่ง บรรดาจิตรกรน้อยที่เรียนวาดรูปได้ 2-3 ปียังไม่ทันจบคอร์ส กับบรรดาครูเฒ่าที่วาดรูปมา 20-30 ปี สอนนักเรียนจบไปแล้วเป็นโหลๆ แต่ตัวเองก็ยังวาดรูปต้นไม้ดีๆสักต้นไม่ได้ทั้งหลาย มีหรือจะไม่ตื่นเต้นดีใจ ขอแค่ฉันหยิบหนังสือรวมภาพวาดศิลปินชื่อดังร่วมสมัย เล่มหนาเล่มนี้ออกมาจากชั้นวางหนังสือ ก็เป็นหลักฐานกับนักเรียนของฉันได้แล้วว่า ฉันเป็นศิลปินชื่อดัง ดูสิ ตัวอย่างอาจารย์แซ่จาง บังเอิญชื่อรองของอาจารย์มีสี่ขีด ไม่อย่างนั้นชื่อของอาจารย์ได้เรียงอยู่ก่อนปรมาจารย์จางต้าเซียนเสียอีก ในวงเล็บตัวอักษรจีนคำว่าต้ามีจำนวนขีดสามขีด ต่อให้ต้องจ่ายเงินจำนวนไม่น้อย แต่เห็นแก่ที่ปรมาจารย์แห่งยุคหลายท่านก็เข้าร่วมด้วย เขาจะปฏิเสธมันหรือ เปิดทางร่ำรวยให้ฉันขูดเลือดขูดเนื้อของคุณ ตอนนี้ขอให้เราย้อนกลับไปคิดดูหน่อย หนังสือบันทึกบุคคลสำคัญของโลกได้รวบรวมเรนเกนเอาไว้ในเล่มด้วย พวกเขาต้องขอความเห็นชอบจากเรนเกนไหม พวกเขาไม่ได้รับความเห็นชอบจากเรเกน แต่บรรจุชื่อของเรเกนลงในหนังสือ เรเกนจะฟ้องร้องพวกเขาไหม ขณะเดียวกันบันทึกบุคคลสำคัญ หรือหนังสือรวมภาพวาดศิลปินชื่อดังร่วมสมัย สร้างความเสียหายใดๆให้กับบุคคลสำคัญ ศิลปินชื่อดังเหล่านั้นหรือเปล่า ต่อให้มีความเสียหายก็คงน้อยมากใช่ไหม ดังนั้นผมจึงบอกว่าคุณอาจถูกเหยียบหัวไปแล้ว ถูกหลอกใช้ไปแล้ว แต่คุณไม่รู้สึกเลย แต่ว่าขณะเดียวกันหากเจอกับยอดฝีมือจริงๆ เรื่องมันก็จะไม่ง่ายอย่างที่คุณเห็น กรุณาอ่านตอนต่อไป